สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบังแจ็คโชว์มือถือแตงโมหน้าจอชัดภาพนี้ทำหลายคนยิ่งเศร้าจากกรณีที่มีการเผยคลิปของบังแจ็คยอมรับว่าได้รับมือถือของแตงโมเป็นเรื่องจริงรับมาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วกำลังจะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเพื่อจะมาเคลียร์อะไรหลายๆอย่างและก่อนหน้านี้ที่ปฏิเสธเพราะยังไม่อยากให้ใครรับรู้ข้อมูลที่กำลังจะกู้มามีอะไรบ้างหากเปิดเผยกลัวจะไหวตัวทันคุยกับคุณแม่ไว้แล้วว่าหลังจากพิธีจะแถลงข่าวให้ทุกคนรับรู้เลยแต่ทางด้านทนายเดชาหิวแสงชิงไปพูดก่อนเพจหลักก็คือ Happy Melon Official ตนเองเป็นคนโพสต์จริงส่วนเพจอื่นไม่รู้เห็นด้วยข้อมูลต่างๆที่โพสต์คือมาจากเครื่องแตงโมทั้งหมดและ Facebook หลักไม่ได้อยู่ที่ตนโดนแฮ็กไปตั้งแต่วันที่เปลวแล้วกู้กลับมาได้ สี่หมื่น กว่าภาพอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังทำไม่ได้ต้องใช้เวลาคาดว่าไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วันกู้ได้หมดหากกู้ได้ก็มอบให้กับคนที่เชื่อใจเช่นคุณแม่ข้อมูลไหนไม่สำคัญก็ไม่เอาลงไม่เกี่ยวกับคดีถ้าจะเปลี่ยนแปลงคดีได้ก็จะทำเรื่องที่โทรไปหากระติกหรือโพสต์อะไรก็ขอคุณแม่หมดแล้วและขอยืนยันว่าไม่ได้มีการโอนเงินให้คุณแม่และคุณแม่ไม่ต้องการเงินระหว่างที่บังแจ็คได้มีการพูดคุยกับทีมข่าวนั้นได้ยกมือถือของดาราสาวมาโชว์ซึ่งหากซูมไปดูที่จอมือถือของแตงโมแล้วก็ทำเอาหลายคนเศร้าหนักเพราะเป็นภาพคู่ระหว่างเบิร์ดแฟนหนุ่มกับดาราสาวนั่นเองท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ